มีผู้ถามมาอีกว่ากายเวทนาจิตธรรมเนี่ยคืออะไรพิจารณาอย่างไร ในความจริงถ้าเราติดตามคลิปเนี่ยโอ้โหมันตั้ง 2,000 กว่าคลิปแล้วถ้าเราติดตามในเรื่องตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่ทีแรกๆเลยก็จะเห็นการอธิบายเนี่ยที่ อธิบายตามลำดับชั้นมาตั้งแต่ง่ายๆจนกระทั่งถึงยากๆซับซ้อน เพราะนั้นเมื่อถามมาแล้วก็ตอบอย่างคร่าวๆกันกายก็คือร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลม ลมหายใจก็เป็นส่วนของกายเหมือนกันธาตุดินเนี่ยที่ประกอบเป็นร่างกายมันก็ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม นะกาย นะในข้อปฏิบัติสติปัฏฐานเนี่ยก็มีอย่างดูลมหายใจก็เป็นฐานกาย นะนั่งก็รู้ชัดเรานั่งนอนรู้ชัดนอนนอนยืนก็รู้ชัดเรายืนเดินก็รู้ชัดเราเดินเนี่ยเป็นฐานกายคู่เหยียดเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นสัมมัญญาบัพพะเนี่ย ในอวัยวะต่างๆก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยนี่ก็เป็นส่วนของกายเราพิจารณา อันนี้เป็นกาย ไอ้ส่วนเวทนานี่ก็เป็นสิ่งที่ว่าความเสวยอารมณ์นั่นเอง อย่างเช่นสุขเวทนาทุกขเวทนาเนี่ยเสวยอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ หรืออุเบกขาเวทนาอารมณ์เฉยๆเนี่ยเป็นเวทนาอย่างเช่นเรานั่งนานๆในฐานกายเนี่ยนานๆนั่งนานๆมันก็จะเจ็บก้นเดี๋ยว ยืนนานๆมันก็เจ็บเท้ายืนเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงมันจะเจ็บเหมือนไฟเผา นั่นคือเวทนาแล้วแน่นหน้าอกเนี่ยก็เป็นเวทนาอาจจะเป็นทุกข์หรือเป็นสุขอาจจะเย็นในทรวงอกหรือร้อนในทรวงอกหรือเฉยๆแน่นๆเฉยๆเป็นอุเบกขาเวทนาเป็นความเสวยอารมณ์ จิตก็คือผู้รู้ ถ้าเรามีสติอยู่ที่ไหนจิตก็อยู่ตรงนั้นจิตว่าผู้รู้จิตก็คือวิญญาณคือการรับรู้ นะจิตที่นำหน้าที่ในการเห็นก็คือวิญญาณตา เรียกว่าจักษุวิญญาณ วิญญาณหูวิญญาณจมูกวิญญาณลิ้นวิญญาณกายจะออกทั่วกายวิญญาณกายเนี่ย รู้ทั่วกายวิญญาณใจเนี่ยก็รับการรับรู้ทางใจ เพราะฉะนั้นจิตคือตัวผู้รู้ ส่วนธรรม ธรรมก็คือมีรูปธรรมกับนามธรรมเนี่ย รูปธรรมก็คือส่วนของธรรมชาติที่เป็นส่วนของกาย มีมหาภูตรูปก็คือธาตุดินน้ำไฟลม แล้วก็อุปาทายรูปคือสภาพของวิญญาณที่อยู่ใน วิญญาณกายวิญญาณเนี่ยที่อยู่ภายใน เป็นรูปละเอียด เข้าไป ส่วนนามธรรมนี่ประกอบไปด้วย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นส่วนของกายกับเป็นส่วนของใจ ใจเราประกอบไปด้วยความสวยอารมณ์สุขทุกข์หรือเฉยๆความจำได้ไม่รู้การปรุงแต่งคิดนึกแล้วก็การรับรู้ ก็คือตัววิญญาณนั่นเอง ซึ่งนามธรรมเนี่ย นะก็ยังแบ่งออกเป็น เวทนาสัญญาสังขารซึ่งเป็นส่วนของเจตสิกแปลว่าสิ่งที่มาประกอบกับจิตส่วนวิญญาณก็คือตัวจิต คือท่านผู้รู้ นาม รูปธรรมนามธรรม นะคราวนี้คงจะเข้าใจแล้วว่ากายเวทนาจิตธรรมคืออะไรแยกรายละเอียดให้ฟัง ธรรมก็มีรูปธรรมนามธรรม กายก็คือมหาภูตรูปธาตุดินน้ำไฟลม นะเวทนาก็คือความเสวยอารมณ์สุขทุกข์หรือเฉยๆความดีใจเสียใจอะไรแต่มีอะไรเนี่ย เป็นการเสวยอารมณ์ทางกายทางใจ จิตก็คือตัวผู้รู้หรือตัววิญญาณ นะก็ธรรมคือธรรมชาติที่เป็นส่วนของรูปธรรมนามธรรม ที่อธิบายให้ฟังและการพิจารณาเนี่ย เราก็เจริญสติสติก็ระลึกรู้ในฐานกายก็ดีฐานเวทนาก็ดีฐานจิตหรือฐานธรรมก็ดีเนี่ย แล้วเอาสติกำหนดฐานกายหรือก็กำหนดดูลมหายใจหรือกำหนดผมขนเล็บฟันหนังหรืออะไรหรือกำหนดคู่เหยียดเคลื่อนไหวหรือกำหนดนั่งก็รู้ชัดเรานั่งนอนก็รู้ชัดเรานอน ในอิริยาบถต่างๆให้มันรู้เข้าไว้แล้วก็รู้ชัด จนกระทั่งเห็นทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปเราก็พิจารณาอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันก็เป็นฐานกายบ้างเดี๋ยวมันก็เป็นฐานเวทนาบ้างเป็นฐานจิตบ้างฐานธรรมบ้างแล้วก็พิจารณาใช้สติ สัมปชัญญะ นะกำหนดเข้าไป ใหม่ๆให้กำหนดสติก่อนแล้วก็ แต่มีสัมปชัญญะด้วยมันก็เป็นทั้งสมถะวิปัสสนาเขาเรียกว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาตุมนัสสัง มีความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วก็มีสติก็คือการระลึก นะแล้วมันจะทำลายความยินดียินร้ายนี่ให้พินาศไป ที่มันจะตัดอุปทานในรูปธรรมนามธรรมเนี่ยให้เห็นเป็นสักแต่ว่า